ระบบสุริยะของเราอาจมีดาวเคราะห์ซ่อนอยู่อีก เรารู้แล้วว่ามีดาวเคราะห์อย่างเป็นทางการ แปด ดวง แต่ทั้งหมดนั้นไม่ใช่กลุ่มเดียวที่เหลือรอดมาจากการเรียงตัวที่วุ่นวายของระบบสุริยะของเราเมื่อ สี่จุดห้า พันล้านปีที่แล้ว นักดาราศาสตร์กล่าวว่าในระบบสุริยะมีดาวสามประเภท เราอยู่ในหมวดแรก คือดาวเคราะห์ที่แกนกลางเป็นหิน ดาวพุธ ดาวศุกร์ โลก และดาวอังคาร โคจรรอบดวงอาทิตย์อย่างสงบสุขดาวเหล่านี้จะอยู่ในเขตวงแหวนดาวเคราะห์น้อยหลักที่แยกดาวอังคารออกจากดาวพฤหัส ซึ่งจัดอยู่ในหมวดที่สอง นั่นคือกลุ่มของดาวเคราะห์รอบนอกระบบสุริยะ ดาวแก๊สยักษ์ ดาวพฤหัส ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส และดาวเนปจูน ดาวพวกนี้มีปริมาณน้ำแข็งและแก๊สมหาศาลอยู่รอบๆที่นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าเป็นแกนหินของดาวแต่ละดวง หมวดที่สามอยู่ห่างไกลจากพื้นที่ที่ดาวเคราะห์ในละแวกนี้อยู่ ที่ไหนสักแห่งที่ไกลยิ่งกว่าเนปจูน ตรงนั้นคือดินแดนที่คุณจะพบดาวเคราะห์แคระอย่างพลูโต เอริส และเซตนา และเทหวัตถุขนาดเล็กอีกจำนวนมากอย่างดาวตก แต่การค้นพบครั้งใหม่กล่าวว่าที่นั่นอาจมีอย่างอื่นซ่อนอยู่ในความมืดข้างๆดาวเคราะห์แคระและเทหวัตถุขนาดเล็กบางทีมันอาจจะเป็นดาวเคราะห์ดวงใหม่ แบบจำลองที่นักวิทยาศาสตร์ทำขึ้นระบุว่าระบบสุริยะของเราเคยมีดาวเคราะห์หินมากกว่านี้ ขนาดประมาณดาวอังคารหรือโลก เมื่อเวลาผ่านไป หินพวกนั้นก็ร่อนเร่ไปตามสนามแรงโน้มถ่วงอันกว้างใหญ่ของดาวแก๊สยักษ์ สิ่งนี้ส่งพวกมันออกไปในวงโคจรอันห่างไกล ไกลเกินกว่าจะเป็นเพื่อนบ้านกัน คำถามก็คือเป็นไปได้ไหมที่หนึ่งในดาวเคราะห์ขนาดเท่าดาวอังคารยังคงอยู่ และอยู่ที่ไหนสักแห่งตรงนั้นจริงๆนักวิทยาศาสตร์สร้างการจำลองเพื่อดูว่ามันจะเป็นแบบไหนได้บ้าง แบบจำลองนั้นแสดงให้เห็นว่ากรณีที่ดาวเคราะห์ทำปฏิกิริยากับแรงโน้มถ่วงของดาวแก๊สยักษ์ ครึ่งหนึ่งพวกมันจะถูกปล่อยไปยังพื้นที่ระหว่างดวงดาว ส่วนผลอีกครึ่งที่เหลือคือหนึ่งในดาวเคราะห์พเนจรจะอยู่ในวงโคจรในแถบไคเปอร์เหมือนวัตถุอื่นๆ ตอนนี้จึงมีสิ่งเดียวที่ต้องทำคือการหามันให้พบนักดาราศาสตร์พบดาวเคราะห์ที่โดดเดี่ยวที่สุดในจักรวาลแล้ว พวกเขาพยายามค้นหาระยะห่างจากดาวเคราะห์สีน้ำตาลหรือดาวฤกษ์ที่ล้มเหลว ซึ่งมีมวลไม่มากพอที่จะส่องแสงได้ ดาวฤกษ์เกิดจากมวลขนาดใหญ่ ซึ่งหมายความว่ามีแรงโน้มถ่วงในตัวเองสูงมาก ดาวพวกนี้จะบีบอัดตัวเอง ทำให้มันมีอุณหภูมิภายในที่สูง และทำให้ดาวฤกษ์ส่องแสงได้ แต่แล้วพวกเขาก็พบดาวพเนจรผู้โดดเดี่ยวนี้แทน ซี เอฟ บี ดี เอส ไอ อาร์ สองหนึ่งสี่เก้า ดาวเคราะห์ที่มีอายุระหว่าง ห้าสิบ และ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านปี และมีอุณหภูมิพื้นผิว สี่ร้อย องศาเซลเซียส เมื่อเทียบกับดาวฤกษ์ก็ถือว่าเย็น ตอนแรกนักวิทยาศาสตร์คิดว่านี่อาจเป็นดาวแคระสีน้ำตาล แต่ในกรณีนั้นมันก็ควรจะมีอายุมากกว่านี้ ดาวเคราะห์ที่ไร้ดาวฤกษ์นี้ลอยไปทั่วอากาศ ผ่านดาวของเราในระยะห่างแค่ หนึ่งร้อยสามสิบ ปีแสง กาแล็กซีทางช้างเผือกของเรามีระยะกว้าง หนึ่งแสน ปีแสง ดังนั้นก็นับว่าไกลพอสมควร นักเดินทางผู้โดดเดี่ยวนี้ที่จริงเป็นดาวแก๊สยักษ์ ซึ่งใหญ่กว่าดาวพฤหัส สี่ถึงเจ็ด เท่า มันอาจจะถูกดีดออกจากระบบสุริยะของตัวเองเพราะแรงโน้มถ่วง หรือเพราะเข้าใกล้วงโคจรของดาวเคราะห์ดวงอื่น หรือมันอาจก่อตัวอยู่ห่างจากดาวฤกษ์ที่ให้กำเนิดมาก ไกลออกไปจากดาวพลูโต ตรงขอบของระบบสุริยะ ตรงนั้นมีวัตถุในอวกาศที่ใหญ่พอๆกับพลูโตอยู่ แต่เย็นกว่าและหนาแน่นกว่าหน่อย ซึ่งอาจเป็นหินก้อนใหญ่ที่ปกคลุมด้วยน้ำแข็งบางๆ นั่นคือดาวเคราะห์แคระเอริส ทั้งพลูโตและเอริสอยู่ในแถบไคเปอร์ ซึ่งเป็นวงแหวนอันห่างไกลที่เต็มไปด้วยเทหวัตถุเย็นๆที่อยู่ไกลจากเนปจูนไปอีก หนึ่งวันที่นั่นนาน ยี่สิบห้าจุดเก้า ชั่วโมง ค่อนข้างใกล้เคียงกับโลก แต่เอริสโคจรรอบดวงอาทิตย์ในระยะไกลกว่าพลูโตถึง สาม เท่า ซึ่งหมายความว่า หนึ่ง ปีของมันยาวนานถึง ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ปีบนโลก เอริสมีพื้นผิวสว่าง เป็นน้ำแข็ง และเป็นหนึ่งในวัตถุที่สะท้อนแสงมากที่สุดในระบบสุริยะ มันสะท้อนแสงกลับได้มากกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของแสงที่ตกกระทบมัน ที่ไหนสักที่ตรงนั้น หรืออาจจะไกลออกไป มีดาวเสาร์ขนาดมหึมา เจ หนึ่งสี่ศูนย์เจ็ด บี ที่ใหญ่กว่าดาวพฤหัสหรือดาวเสาร์มาก มันคือดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะ หรือเป็นดาวเคราะห์ที่โคจรรอบดาวฤกษ์ที่นอกเหนือไปจากดวงอาทิตย์ของเรา ดาวเสาร์มหึมานี้อยู่ห่างไป สี่ร้อยสามสิบสี่ ปีแสงจากโลกในกลุ่มดาวคนครึ่งม้า และเป็นดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะดวงเดียวที่เรารู้ว่ามีวงแหวนเหมือนดาวเสาร์ ที่จริงแล้ววงแหวนของมันเป็นเครือข่ายขนาดใหญ่ ใหญ่กว่าวงแหวนของดาวเสาร์ถึง สองร้อย เท่า และมีมากกว่า สามสิบ วง แต่ละวงมีเส้นผ่านศูนย์กลางหลายสิบล้านกิโลเมตร ระหว่างวงแหวนก็มีช่องว่าง ซึ่งตรงนั้นอาจจะมีดาวบริวารที่น่าสนใจ หรือดวงจันทร์นอกระบบโคจรอยู่ ถ้าดาวเสาร์ยักษ์นี้สลับร่างกับดาวเสาร์ธรรมดาของเราได้ วงแหวนของมันต้องยึดครองท้องฟ้าของเราไปแน่ คุณจะมองขึ้นไปและเห็นวงแหวนพวกนั้นได้อย่างง่ายดาย วิวคงจะสวยน่าดูเลย เพราะพวกมันอาจจะใหญ่กว่าดวงจันทร์เต็มดวง นักวิทยาศาสตร์ค้นพบดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะหลายพันดวงแล้ว บางดวงก็หนาแน่นเท่าเหล็ก และบางดวงก็เป็นแก๊สและเบาหวิว และยังมีดาวที่เป็นน้ำด้วย จี เจ หนึ่งสองหนึ่งสี่ บี โลกแห่งไอน้ำที่ใหญ่กว่าโลกและเล็กกว่ายูเรนัส ซึ่งอยู่ห่างจากเรา สี่สิบ ปีแสงในกลุ่มดาวคนแบกงู มันคือดาวเคราะห์ที่เต็มไปด้วยน้ำ ซึ่งล้อมรอบด้วยชั้นบรรยากาศหนาแน่น ใหญ่กว่าเส้นผ่านศูนย์กลางของโลก สองจุดเจ็ด เท่า และหนักกว่าบ้านของเราเกือบ เจ็ด เท่า มันก่อตัวขึ้นที่ไหนสักแห่ง ห่างจากดาวฤกษ์ของตัวเอง ทำให้ที่นั่นมีน้ำที่จับตัวเป็นน้ำแข็ง หลังจากนั้นมันก็เดินทางมาถึงจุดที่มันอยู่ในทุกวันนี้ อุณหภูมิพื้นผิวของมันคือ สองร้อยสามสิบ องศาเซลเซียส ซึ่งร้อนเกินกว่าจะมีสิ่งมีชีวิตเหมือนบนโลก และยังมีหินน้อยกว่า และมีน้ำมากกว่าดาวของเรา ลองนึกภาพดาวที่ไม่มีแผ่นดิน แต่มีแค่มหาสมุทรที่ไร้ขอบเขตปกคลุมอยู่ทั่วพื้นผิวสิ แรงดันมหาศาลและอุณหภูมิทำให้เกิดน้ำที่ไหลเร็วและมีความร้อนสูงหรือน้ำแข็งร้อนๆได้ ซึ่งเป็นวัตถุที่พิสดารมากจนเราไม่มีทางเห็นบนดาวของเรา กลีส สี่สามหก บี ดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะขนาดประมาณดาวเนปจูน อยู่ห่างจากดาวของเรา สามสิบ ปีแสงในกลุ่มดาวสิงโต ซึ่งทำให้มันโคจรรอบดาวฤกษ์ได้ในระยะเวลา สอง วันนิดๆ ดาวดวงนี้แหกกฎฟิสิกส์หลายข้อเลย มันโคจรรอบดาวฤกษ์อย่างกลีส สี่สามหก ที่เล็กกว่า เย็นกว่า และสว่างน้อยกว่าดวงอาทิตย์ของเรา ในระยะทางที่ใกล้กว่าดาวพุธถึงดวงอาทิตย์ถึง สิบห้า เท่า เมื่อเรานึกถึงน้ำแข็ง เราจะนึกภาพก้อนสี่เหลี่ยมที่จับตัวแข็ง แต่ดาวเคราะห์ดวงนี้ก็มีพื้นผิวเป็นน้ำแข็ง แม้อุณหภูมิจะสูงถึง ห้าร้อยยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมินี้สูงกว่าจุดหลอมเหลวแล้ว แต่น้ำแข็งก็ยังคงแข็งอยู่ และเผาไหม้ร้อนฉ่า ที่เป็นแบบนี้ได้ เพราะแรงโน้มถ่วงที่สูงมาก มันกดการระเหยของน้ำในชั้นบรรยากาศ จนกลายเป็นน้ำแข็ง แรงดันที่นี่ทำให้น้ำแข็งละลายไม่ได้ ไม่ว่าพื้นผิวจะร้อนขนาดไหนคราวนี้ให้ลองนึกภาพว่าอยู่บนดาวเคราะห์ลึกลับแห่งหนึ่ง และทันใดนั้นฝนก็เริ่มตก ตกลงมาเป็นแซฟไฟร์และทับทิม ดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะอันห่างไกลดวงหนึ่ง เอช พี เจ็ด บี เป็นดาวแก๊สยักษ์ที่อยู่ห่างจากโลก หนึ่งพัน ปีแสงในกลุ่มดาวซิกนัส และใหญ่กว่าเรา สิบหก เท่า มันมีสภาพอากาศที่พิเศษมากด้วยพายุที่รุนแรง เมื่อฝนตก ทับทิมและแซฟไฟร์ก็จะกระจัดกระจายไปทั่วดาว ส่วนในด้านมืดของดาวก็มีแร่คอรันดัมปริมาณมหาศาลในชั้นบรรยากาศ และคอรันดัมก็คือแร่อัญมณีเช่นเดียวกับที่ทำให้เกิดทับทิมและแซฟไฟร์ กลุ่มเมฆคอรันดัมทำให้เกิดทิวทัศน์อันน่าทึ่ง ดาวเคราะห์ดวงนี้ตกอยู่ท่ามกลางลมอันรุนแรงที่บ่อยครั้งกลายเป็นพายุที่บ้าคลั่งและพัดเมฆขนาดมหึมาจนปกคลุมดาวไปทั้งดวง ถึงดาวเคราะห์ดวงนี้จะอาศัยอยู่ไม่ได้ แต่การได้ไปเยือนและเก็บอัญมณีจะต้องเจ๋งสุดๆแต่สภาพอากาศก็โหดร้ายมาก และมีอุณหภูมิสูงกว่า สองพันห้าร้อย องศาเซลเซียส เทียบกันแล้ว ดาวศุกร์เป็นดาวเคราะห์ที่ร้อนที่สุดในระบบสุริยะของเรา ก็มีอุณหภูมิแค่ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า องศาเท่านั้น มองไปที่อวกาศอันกว้างใหญ่ คุณจะเห็นจุดสีน้ำเงินเล็กๆ สวยงามในความมืดมิดที่ไร้ขอบเขต มันคือดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะ เอช ดี หนึ่งแปดเก้าเจ็ดสามสาม บี ที่อยู่ห่างจากเรา หกสิบสาม ปีแสงในกลุ่มดาวหมาจิ้งจอกแต่ดาวดวงนี้ร้อนและใหญ่กว่าโลกของเรา มันมีขนาดเท่าๆดาวพฤหัสและโคจรรอบดาวฤกษ์ของมันได้ในเวลาเพียง สองจุดสอง วันบนโลก วงโคจรนั้นแคบมาก จนกระแสน้ำขึ้นน้ำลงบนดาวเคราะห์นั้นแทบจะตายตัว นั่นหมายความว่าดาวดวงนี้จะหันไปหาดาวฤกษ์แค่ด้านเดียวเสมอ เหมือนดวงจันทร์ที่หันด้านเดียวมาทางโลก อากาศบนนั้นก็สุดโต่งมาก ลมพัดแรงได้ แปดพันเจ็ดร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง มากกว่าความเร็วเสียงถึง เจ็ด เท่า ลมที่เร็วที่สุดบนโลกยังเร็วแค่ สามร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และที่เจ๋งกว่านั้นก็คือฝนที่นี่ไม่ได้เป็นแค่น้ำ แต่เป็นแก้วหลอมเหลว เมฆที่นี่เกิดจากอะตอมของซิลิเกตและอนุภาคต่างๆ ซึ่งแต่ละอย่างเป็นองค์ประกอบสำคัญที่ทำให้ดาวดวงนี้มีสีน้ำเงินโคบอลต์ ไม่ใช่เพราะแสงสะท้อนจากมหาสมุทรแบบบนโลก โลกเคยเป็นสีม่วง ทุกวันนี้แม้คุณจะมองดาวของเราจากอวกาศ คุณก็จะเห็นสีเขียวจำนวนมาก สีเขียวที่เราเห็นเกิดจากการสังเคราะห์แสง ซึ่งเป็นกระบวนการที่พืชแปลงพลังงานที่มาจากดวงอาทิตย์ ให้เป็นพลังงานที่พวกมันต้องใช้ดำรงชีพและสร้างออกซิเจนให้เรา ส่วนสำคัญในกระบวนการนี้ก็คือการให้สีเขียวของต้นไม้ ซึ่งก็คือเม็ดสีคลอโรฟิลล์ แต่เมื่อนานมาแล้วเรามีโมเลกุลที่เรียกว่าเรตินัลแทนคลอโรฟิลล์ เม็ดสีของมันจะดูดซับแสงสีเหลืองและสีเขียวไว้ และเปลี่ยนให้เป็นสีแดงและสีน้ำเงิน โลกก็เลยดูเหมือนสีม่วงมากกว่า และเรายังมีดาวเคราะห์สีชมพู จี เจ ห้าศูนย์สี่ บี ซึ่งอยู่ห่างไกลจากเราในกลุ่มดาวหญิงพรหมจารี มันมีมวลมากกว่าดาวพฤหัสถึง สี่ เท่า ซึ่งเป็นดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะที่ก่อตัวขึ้นใหม่เมื่อราว หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านปีที่แล้ว เปรียบเทียบกันแล้ว โลกมีอายุ สี่จุดห้า พันล้านปี ถ้าเราไปที่นั่นได้ เราจะเห็นโลกอันน่าทึ่งที่สว่างไสวด้วยความร้อนในขณะที่ดาวก่อตัว ทุกอย่างรอบๆตัวคุณจะมีแต่สีม่วงแดง